พระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนคร เป็นปูชนียสถานที่ตั้งอยู่ริมฝั่งหนองหาน ปูชนียสถานสำคัญแห่งนี้ ปัจจุบันเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน แสดงรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ศิลปะล้านช้างเพียงไม่กี่แห่งที่พบในประเทศไทย แต่เดิมพระธาตุแห่งนี้เป็นปราสาท หรือเป็นเทวสถานในศิลปะขอม เราพบหลักฐานจารึกอักษรขอมโบราณ ที่บริเวณกรอบประตูทางทิศตะวันออก โดยเนื้อหาของจารึกกล่าวถึงการอุทิศที่ดินและสิ่งของต่างๆ ถวายให้แก่เทวสถาน โดยนักโบราณคดีกำหนดอายุจากจารึกที่กรอบหน้าประตู มีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 พระธาตุเชิงชุมตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองโบราณ ซึ่งมีรูปทรงคล้ายรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่เป็นคติการสร้างเมืองแบบโบราณในวัฒนธรรมขอม
จารึกวันทวัดพูดถึงพระยาธรรมิกราชนะครับก็คือพูดถึงกลุ่มของพระโพธิสารราชพูดถึงพระชัยเชษฐา การบูรณะปรียอดของพระธาตุเชิงชุม อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่น่าสนใจคือต้องบอกก่อนว่าล้านช้างมีธรรมเนียมอย่างหนึ่งว่าถ้าใครจะเป็นกษัตริย์ล้านช้างหรือถ้าใครจะขึ้นเป็นกษัตริย์ล้านช้างจะต้องทำนุบำรุงพระธาตุพนม ฉันต้องก่อพระธาตุพนมให้สวยงามทำนุบำรุงเผอิญว่าพระธาตุพนมน่ะถูกบูรณะเรียบร้อยแล้ว ในสมัยพระเจ้าโพธิสารราชสืบเนื่องมาฉะนั้นเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชขึ้นครองเมืองเวียงจันทร์นี่จะไปบูรณะอีกก็ไม่ได้เพราะพระธาตุพนมบูรณะเรียบร้อยแล้วพระเจ้าชัยเชษฐาจึงมาบูรณะปรียอดพระธาตุเชิงชุม นั้นเราจะเห็นว่าพระธาตุเชิงชุมปรียอดพระธาตุเชิงชุมกับปรียอดของพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นี่มีความคล้ายละไม้คล้ายใกล้กันมากเลยนะครับอันนี้เป็นธรรมเนียมที่บอกว่ากษัตริย์ล้านช้างเนี่ยทุกพระองค์จะต้องเป็นองค์ศาสนูปถัมภกจะต้อง บูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุพนมคล้ายๆกับว่าพระธาตุพนมนี่เป็นหัวใจหรือเป็นแกนหลักของความเป็นจักรพรรดิราชด้วยซ้ำ ดังนั้นในยุคนั้นเนี่ยมีความเป็นลาวล้านช้างเข้ามาแล้วเราจะเห็นว่า เจดีย์หรือปราสาทขอมที่เป็นปราสาทถวายแด่พระศิวะเนี่ย ก็ถูกห่อหุ้มด้วยปูนถูกพอกด้วยปูน แล้วก็แปลงสภาพจากการเป็นเทวสถานกลายเป็นพุทธสถานที่เราเรียกว่าพระธาตุเชิงชุมในยุคปัจจุบัน อันนี้คือการเข้ามาของล้านช้างแล้วก็อิทธิพลของวัฒนธรรมล้านช้างที่อยู่
พระธาตุเชิงชุมปรากฏเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคติการบูชารอยพระพุทธบาท ผ่านตำนานโอรังคธาตุในตำนานกล่าวว่า สถานที่แห่งนี้คือที่ประชุมรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้ามาแล้ว4พระองค์ และเมื่อสิ้นสมัย 5,000 ปี พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าองค์ที่5ก็จะมาประทับรอยพระพุทธบาทไว้ณสถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน